สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Channel worapat promkasikorn นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว DX Gan Gun Hand นะครับ หรือว่าเอ่ออาวุธปืนของ Mask Rider Spectre นะครับ นะก็เป็นได้ทั้งเอ่อเหมือนจะเป็นไม้ตีนะครับ แล้วก็เป็นปืนนะครับผมโอเคนะ ซึ่งตัว Gun Gun Hand เนี่ยนะครับ ก็แถม Spectre Icon มา แต่ว่าไอคอน Spectre ของผมรูปนี้มันไม่ใช่ DX นะบอกก่อนนะครับผมก็ อันนี้เคยรีวิวไปนานและในช่องนะครับ ก็ไปหาดูได้นะครับผมนะ ก็ขอไม่เอาไอคอนเล่นกับโกดนะ เพราะว่าเล่นกับโกดไปแล้วนะครับมันถึงโกดไดเวอร์นะ โอเคครับ มาดูที่ตัวปืนกันต่อ นี่ครับ นี่ครับลักษณะของปืนนะครับ นี่ก็เป็นที่สแกนกับเข็มขัดนะครับ เอาจริงๆไม่ต้องสแกนเข็มขัดก็ได้นะครับ เอาจริงเราจะสแกนอะไรก็ได้ที่มันติดกับแม่เหล็กนะครับ เอาแม่เหล็กมาสแกน หรือว่าเอาลำโพงมาสแกนก็ได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นสันที่เอาไว้เลื่อนนะครับ เวลาจะเป็นโหมดปืนหรือก็เป็นโหมดไม้ตีอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นปุ่มลั่นไก อันนี้เป็นตัวไว้ติดแกดเจิตตัวโทรศัพท์งูนะครับ ไอตัวเคียวอะนะครับ มาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังก็ อ่า อันนี้ก็จะเป็นปุ่มเอาไว้กดเวลาเลื่อนนะครับ อันนี้สวิตช์ปิดเปิด ลำโพงอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าอันเนี้ย ผมได้มาแบบขาดฝาถ่านนะครับ แต่ว่าอันนี้มันมีน็อตติดมาด้วยนะครับ แต่มันขาดฝาถ่านนะครับ ก็ ไม่ไม่เป็นไรครับ ก็ไม่ซีเรียสเท่าไหร่นะครับ ผมขอว่าระบบมันปกติก็โอเคแล้วนะครับ นะ มาเปิดสวิตช์เลยนะครับ เปิดตรงนี้นะครับ เปิด อ่าพูดว่ากันกันแฮนให้ฟังทีครับ กันกังแฮนด์อ่ะแล้วลองมากดเป็นล็อตโหมดแบบนี้ก่อนนะครับ ก็คือโหมดไม้ตีนั่นแหละ กดดู อ่ะเสียงก็จะ เอ่อวนลูปไปนะครับ ก็คือจะเป็นเสียงหนึ่ง เสียงหนึ่ง เสียงหนึ่ง แล้วก็เสียงสองนะครับ แบบนี้ นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปวิธีการที่เราจะเปลี่ยนการโหมดก็คือ นี่ครับ กดปุ่มด้านหลังตรงนี้นะครับ ตรงสันสีส้มเนี่ย กดจึ๊บ แล้วก็ เลื่อนเขาขึ้น นะครับ มือนี้มันจะพับเข้ามานะครับผม อ่า เหมือนไม้เกาหลังเลย <laughs> อ่า ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวไปสนใจ มากดยิงกันดีกว่า นะครับ ก็จะมีสองเสียงนะครับ แล้วเวลากลับไปรถโหมดนะครับ เขาจะมีเสียงด้วยนะ ลองฟังดู แต่ผมก็ฟังไม่ออกนะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ ถ้าใครรู้ว่ามันคืออะไรก็คอมเมนต์หน่อยนะครับ ต่อไปคือการใช้ท่าไม้ตายนั่นเองมาเริ่มกันเลยนะครับ ผมไม่ได้เอาเข็มขัดขึ้นมาในวันนี้ ผมจะใช้ของที่อยู่ใกล้ตัวนั่นคือนี่นะครับ ผมก็อย่างที่บอกมันใช้ลำโพงสแกนได้นะครับ ไอคอน Deep Spectre ลูกนี้มีลำโพงนะครับ มาสแกน เขาก็จะพูดว่ากันกันมิโร่นะครับ แล้วกด อ่า เป็นเสียงแบบนี้นะครับ เป็นแล้วก็ตีนั่นเองนะ อ่า เออ เออ อันนี้ยังไม่ได้รีวิวเลยนะครับผม เดี๋ยวรีวิวลงช่องแน่นอนนะผม Deep Spectre นะ โอเคครับ ต่อไปใช้ไม้ตายในโหมดปืนกัน อ่า โอเคนะครับ สำหรับลูกเล่นของ Dx Gan Gun Hand ถ้าเกิดไม่เอาตัวแกดเจิตงูมาติดก็มีเท่านี้นะครับ ก็ เออเป็นยังไงบ้างครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์ แล้วก็กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ